อ๋อ มันเกียร์ออโต้เหรออันนี้ มันเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัติเฉยเลย ผมไม่รู้เรื่องนะเนี่ย มันเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัติเฉย เดี๋ยวบอกกระจกก่อน เอ้ย <laughs> ตก ตกใจกระต่าย ทำไมกระต่ายยืนได้อะเนี่ย กระต่ายพันธุ์อะไรเนี่ย ผมว่าเร็วเกินไปละ เบรกก่อน เบรก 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 ไม่ใช่ drift ผมเล่นทีไรก็เสียหลักได้ตลอด เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ ผมเจอบ้านแต่เนิ่นๆเลยเหรอ งั้นก็ดีดิ เจอบ้าน เอ้ยบ้านหรืออะไรเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันหินแล้วผมมองเป็นบ้านนะ บ้านร้างเหรอเนี่ย ตายแล้ว ผมมีประสบการณ์ว่าในไอ้บ้านแบบเนี้ย มันจะมีไอ้ตัวหอยนั่นอยู่ ไอ้คนที่มันมากินผมได้อะเบรก ดับเครื่อง ดับ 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 ผมควรดับใช่ไหม ควรแหละ นั่นไง เห็นไหม มันอยู่นู่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบปืน เออ equip ไง โอเคอย่างงี้ แล้วก็ โอ้โห ใช้มือเดียวเลยด้วย เทพแท้ เตรียมปืนมาแล้วนะ แต่ยิงแม่นหรือเปล่า นี่ไม่รู้ ดูมันวิ่งมาแล้ว วิ่งมาดีๆนะ ปาก มันไม่ตาย <laughs> มันไม่ตาย ปีนขึ้นรถเชียร์ ขอ ขอ เอิบ แล้วก็ reload reload ผมทำแบบใจเย็นมาก อย่างกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปั้ง อ้าว ปั้ง ไม่ตายด้วย ไอซะดังเชียโอเคมันตายแล้ว กว่าจะตายได้ มีปืนที่มันดีกว่านี้ไหมเนี่ย นี่ยิงเป็นสิบนัดยังไม่ตายเลยเนี่ย เฮ้ย โครงรถบรรทุก ผมเห็นโครงรถบรรทุกนี่ไง เราอาจจะซ่อมได้นะ ซ่อมแล้วมาขับอ่ะ นั่งดิ นี่ไงขับได้จริงด้วย แต่ปล่อยไปก่อน ผมไม่มีอุปกรณ์ซ่อมมาตอนเนี้ย อะไรอ่ะ มันอยู่ใต้ดินเหรอ นั่นไงมันอยู่นั่นจริงด้วย นั่นไงมันอยู่นู่นตัวหนึ่งไงนะ มันไม่ตายเห็นไหม มันเก็บเข้า inventory ได้ไหมอันเนี้ย มันเก็บยังไงอ่ะ ถือไปอย่างงี้แล้วกันทั้งนั้นอ่ะ <laughs> ถือไปอย่างงี้แหละ มีอะไรก็เข้ามา โอ้โห ไม่โดน ยิง ยิงได้แม่นมาก ปึ๊บ <laughs> ลำบากมาก ปิดแล้วก็เปิดแล้วก็ยิง เปิดแล้วก็ reload แล้วก็ปิดยิง เปิดแล้วก็ปิดแล้วก็ reload ยิง เปิดปิด reload ยิง <laughs> มัน มัน มันตาย <laughs> มันตายช้าแท้ โอเค กว่าจะตายให้ เสียงใต้ดินเหรอ หรือเสียงไหนเนี่ย โอ้โห ขาใครเนี่ย what ใครมันเอาขาใครมาทำอะไรแบบนี้ นี่คืออะไรอะ ฟิวเหรอ หรือเครื่อง เครื่องอะไร เครื่องลับมีดเหรอ <laughs> หินลับมีด เอ้า เอ้า แล้ว แล้วกระสุนผมมากระสุนผมหาย กระสุนผมหายไปไหนอ๋อนี่เหรอ นี่กระสุนผมเหรอ เออ ใช่จริงด้วย วัด มันหล่นได้ไงเนี่ย อยู่ใกล้ๆมือนะ อู้ชีดมันมาจริงด้วย โอ้โห กระสุนผมหล่นอีกแล้ว กระสุนผมอยู่นู่น เปิดไฟ เปิดไฟ มืดมาก ปิดไฟเพื่อ เอ้ย น้ำมัน น้ำมันจริงด้วย งั้นผมขอเอากระสุนผมไปเก็บก่อน วิ่ง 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 หรือไม่ก็นอนในรถก่อน มันนอนได้ใช่ไหม V กด V นี่ไง นอนได้นะครับ โอเค นอน นอนแบบยืนด้วยนะ มันจะเช้าให้ไหมเนี่ย โอเค เช้าแล้ว โอเค กลับไปเอาน้ำมันกัน เดี๋ยวก็จะสำรวจต่อนิดหน่อยกัน คือผมชอบได้ยินเสียงคนเดิน ก็ไม่รู้มันหมดไปยังไงพวกนั้น โอ้โห ไอเต็มเลยเนี่ย โอ้โห <laughs> ทำไมทำไมมันมีแต่อะไรพวกนี้เนี่ย โอเคผมจะไม่มองนะผมจะไม่มองนี่คืออะไรเนี่ยมันไม่พังให้จริงนะเนี่ย อู้พังให้แล้วอะไรเนี่ยเก้าอี้เหรอ เอามาเพื่อ <laughs> มันมีปืนแถวนี้ไหมปืนที่มันดีกว่านี้ สตาร์คแพนเซอร์โทนี่สตาร์กเหรอ เฮ้ยนี่ปืนไอ้นั่นเนี่ยไอ้ลูกปืนไอ้ไอ้ลูกโม่สักอย่างหนึ่งอะ เอาไอ้นี่ไปด้วยก็ได้ถ้างั้นอะมันเก็บของเข้า inventory ยังไงเดี๋ยวนะ อ๋อมันเป็นการสลับอย่างนี้เลยนี่อ๋ออ๋อมันเป็นการขยับไอ้ขยับอะไรสลับ <laughs> แต่ว่าไอ้ของใหญ่พวกนี้น่าจะใส่ไม่ได้ ก็เอามันไปใส่รถก่อนแล้วกันทั้งนั้นอะ หรือไม่ก็เติมเลย ไม่ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันเก็บไว้ก่อนเถอะเผื่อมีรถคันอื่นที่เราสามารถซ่อมและขับได้นะครับโอเคแล้วก็เอานี้มาใส่ตัว ได้ใช่ไหมแล้วผมจะมา reload อะได้อ๋อเออมันทำอย่างนี้ได้นี่ผมเพิ่งรู้มีอย่างอื่นที่น่าสนใจไหมห้องแบบนี้ เนี่ยไอห้องเนี้ยกล่องเต็มเลยเนี่ยเอ้ยตกใจ <laughs> สวัสดีนายนายทำอะไรอ่ะ ปิด เปิดได้ไหมมันเปิดได้มันฉลาด reload ก่อน เอายิงไม่ได้อีก เอ้ายิงไม่ได้เฉยมันคือเป็นอะไรเนี่ย โอ้มันมาแล้ว <laughs> อย่าเดินติดประตูเชียวมาเหอะที่โล่งๆอ่ะสู้หมด มันจะเออถึกทนไปไหนเนี่ยผมถอยมา <laughs> ถอยมาจะเป็นกิโลแล้วเนี่ยมันตายยากแท้ตายยากตายเย็นโอเคมันตายแล้วมันจะอะไรของมันนักหนานี่นี่ผมยิงยิงกับมันไปนี่ห้าสิบนัดแล้วนะ <laughs> ไอ้ทั้งหมดทุกตัวที่มีอยู่เนี่ยเยอะเหลือเกินในพวกแผ่นมงแผ่นไม้อะไรเนี่ย ผมอัดกับประตูแล้วกันเออนั่นแหละ คืออะไรเนี่ยพ่นสีรถเหรอเอามาเพื่อเราไม่นิยมในการแต่งรถนะครับเรานิยมในการเปลี่ยนรถคันใหม่เลยข้างในมีอะไรโอ้ยิงได้เลยนี่เพิ่งรู้ อะไรเนี่ย ท่อระบายความร้อนเหรอ เครื่องอ๋อมันคือเครื่องเนี่ยเครื่อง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 มอไซค์ งั้นเอาไปเลยแล้วกันทั้งนั้นอ่ะ เผื่อมีมอไซค์นะครับจะได้ขี่มอไซค์เล่นใส่สักที่หนึ่งที่มันใส่ได้อะท้ายรถนี่ก็ก็แน่นเหลือเกินอือหือปิวเลย <laughs> ปิวเฉยยังพอใส่ได้อยู่นะโอเค นี่มันจะ jump scare ไหมเนี่ยอันนี้ขอเปิดดูอันนี้ดิ โอ้โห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 โอ้ยใครใครใครอ๋อแขนผมเอง <laughs> ไม่มีอะไรเลย แล้วเปิดเพื่อลูกสุนลูกโม่แกลูกสุนนะ <laughs> ลูกกระสุนเอาหิวน้ำเฮลน้ำน้ำ นี่ไงน้ำมันคือแอลกอฮอล์มันกินแทนน้ำได้ไหมคือคือมันกินแล้วน้ำมันไม่เยอะไอ้น้ำมันไม่เพิ่มไงค่าน้ำอ่ะมันคือแอลกอฮอล์ที่มันกินได้หรือ <laughs> หรือว่ามันคือแอลกอฮอล์ที่ที่มันเอาไว้ล้างแผลอ่ะอ๋อมีฝั่งเดียวมีชั้นสอง มีชั้นสองนี่ แล้วมันจะมีตัวอะไรไหมเนี่ยทำไมสเกลบ้านแปลกๆ <laughs> เหมือนมันใหญ่โตไงแปลกๆสวัสดี ไม่มีใครมันมันโล่งขนาดนี้เนี่ยอยู่ดีก็โล่ง มันไม่มีอะไรจริงไงเนี่ย โอ้โหฉันอันนี้อันนี้ไม่โล่งแล้วอันนี้ไม่โล่งแล้ว ขออย่างเดียวขอให้มีปืนมีแต่หนังสือเนี่ย <laughs> เอามาทำอะไร ไม่ได้จะอ่านหนังสือไอ้ไส้กรอกอีสานเหรอ กินได้ไหมเนี่ย กินไม่ได้เดี๋ยวเอาไปปิ้งก่อนผมว่าไปเหอะมันไม่ได้มีอะไรแล้วแหละ ที่มันน่าสนใจอ่ะปืนก็ไม่มีเอ้ยน้ำมันเครื่องงั้นเอาน้ำมันเครื่องไปด้วยกันทั้งนั้นอ่ะเอ้ยตรงนี้มีอะไรไหม ไม่ใช่ว่ามีตัวหอยนั่นนะ มีแต่โครงกระดูก อะไรเนี่ย ทางปีนออกจากบ้านเหรอจริงมัน โอ้โห <laughs> มือใครเนี่ย นี่มันภาพวาดอะไรของมันเนี่ยโอ้โหเต็มเลยผมไม่น่ามายุ่งแล้วถ้างั้นน่ะ ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของไอ้คนที่มันตัดแขนตัดขาใครสักคนนั่นไปแล้วกันนะครับไปขับกันต่อนะครับใช้เวลาอยู่ที่มายี่สิบนาทีแล้วมั้งไป โอ้ยรถรถรถ ปืนนี้ก็ถือไว้อย่างนี้แหละ จะได้สบายใจน้ำมันที่ผมได้มานะค่อยเติมแล้วกันนะครับเผื่อมีรถที่ถูกใจให้ให้เติมน้ำมันผมว่าผมขับช้าๆดีกว่าไม่ต้องรีบ เดี๋ยวมันจะคว่ำเอาเนี่ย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 พูดจะไม่หัดคำเสียประมาณร้อยหนึ่งก็พอแล้วน่าจะพอได้อยู่นะครับโอ้หินหินหิน ถ้าชนทีปิวเลยเนี่ย มันแสบตามากนะ โอ้กระต่ายกระต่ายกระต่าย กระต่ายวิ่งตัดหน้า <laughs> มันไม่มันไม่ได้วิ่งอะดิกี้เนี้ยคือเหมือนมันลอยมันมันมันลอยจอดอยู่ข้างหน้าเลยอะ อุ้ยหินโอ้โหโอ้ข้ามได้นะ <laughs> ข้ามหินได้อยู่ หินอีกแล้วหินมันคว่ำเอาเอารถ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  what <laughs> ทุกอย่างอยู่ดีไหมดับเครื่อง ฝาท้ายรถผมหายไปไหน ฝากระโปรงผมหายไปไหน ฝากระโปรงรถ นี่ปะ ไม่น่าใช่ หลับก่อนแล้วกันนะผมนอนก่อนแล้วนึงฝากระโปรงอยู่ไหนเนี่ย หายจริงนะเนี่ยการชนไม่ผมสนใจหรอกผมสนใจกระโปรงผมอย่างเดียวเนี่ย หินอันนี้ใช่ไหม ที่มันทำผมปลิวขึ้นไปแล้วก็ตกลงมา ผมขอคิดคอยแยกก่อนว่ามันจะปลิวไปไหนได้คือผมปลิวขึ้นมาอย่างเงี้ยมันต้องหล่นสักที่แถวนี้ดิ หรือว่ามันบั๊กหายไปแล้วอะไรเนี่ยกระจกข้างเหรอ ใช่ป่ะ ไม่ใช่กระจกข้างผมก็ยังอยู่ครบเนี่ย อะไรเนี่ย วัด ที่จุดเตาแก๊สเหรอ <laughs> ที่จุดแก๊สเหรออ๋อนู่นป่ะใช่ไหมฝาท้ายอยู่นู่นใช่ไหมนี่ไงฝาท้ายผมผมเจอฝาท้ายผมแล้วอ่ะหยิบมาแล้วก็ ไป <laughs> หยิบมาแล้วก็ไปใส่นะครับแค่นี้ก็สบายใจแล้วของผมไม่น่ามีอะไรหายมั้ง น่ายังอยู่ดีครบทุกอย่างนะ หรือไอ้กระจังหลังนะปล่อยมันไปเถอะไอ้กระจังหลังนะไม่สำคัญ ขี้เกียจเดินไปหยิบแล้วอย่านะผมผมผมรู้ว่าไอ้กระต่ายมันต่อยเราได้ โอเคใส่ไป ขับไปต่อกันนะครับแล้วนี่อะไรเนี่ย อ๋อเข็มไม้นี่ผมก็ไม่มีอะไรเสียหายมากตอนนี้นะครับ ยังพออยู่ดีทุกประการนะ เฮ้ยบ้าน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 ไอ้บ้านเดิมที่ผมเคยเจอตอนนั้นน่ะ ไอ้ตอน part ที่แล้วอ่ะมีคนไหมมีมีผมได้ยินเสียงคนแล้ว นั่นไงเห็นไหมเห็นไหมมันมีคนอยู่ในบ้าน reload พร้อมนะกระสุนพร้อม เตรียมตัวดับเครื่อง ยิงมัน มันมีจุดให้เหินรถด้วยข้างหลังเห็นไหม เดี๋ยวต้องยืนนิ่งๆแล้วยิงมันเหมือนจะโดน โอเครอบนี้ตายเร็วเฉย มีรถมอเตอร์ไซค์ไหมไม่มีรอบนั้นเรามีไงที่ผมเจออ๋อตู้เย็นล้ม นี่ที่เรามีพลังเยอะขนาดนี้เลยเนี่ยเหมือนจะมีท่ออะไรอย่างหนึ่ง โอเคไม่ใช่ท่อแล้ว <laughs> มันคือโถส้วมอันนี้คืออะไรผมอยากรู้มาก ไฟแช็กเหรอ หรือไอ้นั่นเครื่องเล่นเพลงเหรอ หมุนหมุนหมุนเหรอ อ๋อนี่ไง หมุนต้องหมุนผมต้องหมุนเมาส์เป็นวงกลม มันคือเครื่องเล่นเพลงนะครับไอ้กล่องกล่องดนตรีอ่ะ ผมหมุนเพลินแล้วเอานะขอเอาไปข้างนอกหน่อย เร็วมากเร็วมากเร็วมาก <laughs> ผมสนุกผมไหมเนี่ย ถอยหลังถอยหลังบ้าง อืมพอเหอะ เอองั้นแล้วนะผมขอเล่นพี่เลนหน่อย ขอจะขอพี่เลนหน่อยนะเอาไฟหน้าไฟหน้าผมหายไปไหนเนี่ย เดี๋ยวนี้มีตั้งแต่แรกแล้ว มานี่นะผมขอเล่นพี่เลนหน่อยผมจะเหินผมจะเหินโชว์ให้ดูนะครับผมตั้งหลักก่อนผมทิศทิศมันถูกทิศไหมเนี่ยไม่ถูกด้วย ให้มันเอาให้มันตรงๆก่อนโอเค สามสองหนึ่งออกตัวนะ จะความเร็วด้วยความเร็วที่เท่าไหร่เนี่ยร้อยหนึ่งไหมถ้าจะประมาณร้อยหนึ่งนะ ชึบทำไมรถมันช้าจังเลยเนี่ย ชึบ เหินไปแล้วปึ๊บตูบ อือหือ แค่เนี้ย ของผมยังอยู่ดีไหมของผมยังอยู่ดีแต่ว่าล้อผมอะไอ้ฝาฝาครอบมันหายไปแล้วโอเคถือว่าเป็นการเหินที่สนุกดีนะครับโอเคผมขอพักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับรอบนี้ผมมา new game ใหม่มาเจอไอ้นั่นนะครับไอ้บ้านคฤหาสน์นั่นน่ะที่มีไอ้พวกไอ้ตัวหอยเนี่ยไอ้คนเนี้ย มีประมาณ สองสาม คนได้นะครับซึ่งมัน jump scare ผมด้วยนะครับแต่รอบนี้ผมดีนะเจอน้ำมันเยอะมากนะครับสองสองถังอ่ะแล้วก็น้ำมันเครื่องอีกนะครับเนี่ยเดี๋ยว part หน้าผมค่อยมาเล่นต่อนะสัญญาว่าจะไม่ทิ้งนะ หรือเปล่าเออนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวผมจะมาเล่นต่อแล้วกันนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกดคอมเมนต์ด้วยถึงจะไม่มีอะไรจากมันก็ตามนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วบ๊ายบายครับ ยิงปืนขึ้นฟ้า มันมันเป็นปืนนั่นหรือเปล่าปืนแก๊ปเหรอ